การมาของลิโอเนลเมสซี่ที่อินเตอร์ไมอามี่ทำให้ยอดของ Appletv ทำสถิติใหม่ โดยมีแฟนบอลสมัครสมาชิกใหม่กว่า 110,000 คน ความฮิตของ MLS ในสหรัฐได้รับความสนใจที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างลิโอเนลเมสซี่มาถึงนครไมอามี่คือเมืองหลักของฟุตบอลในสหรัฐอเมริกา ความประทับใจที่เปลี่ยนแปลงสำหรับผู้สนใจและแฟนฟุตบอล ส่งผลให้การสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ภายในระยะเวลาสั้นๆ ที่น่าสนใจคือความนิยมของกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งมีความน่าจะเป็นว่าเป็นนักเตะชื่อดังระดับโลก ได้ช่วยส่งเสริม และขยายความนิยมของ MLS ในสหรัฐอเมริกา การมีนักเตะชื่อดังเป็นตัวแทน และส่งเสริมสำหรับลีก สามารถเป็นการกระตุ้นให้ความสนใจในกีฬานั้นๆสูงขึ้น ส่งผลให้ผู้ชมเพิ่มขึ้น และหนึ่งในการตอบสนองที่ชัดเจนคือ การเพิ่มขึ้นของจำนวนสมาชิกที่ลงทะเบียนสำหรับการสมัครสมาชิก จากเดิมมีเพียง 6,143 คน และ 24 ชั่วโมงผ่านไป มีจำนวนเพิ่มขึ้นสูงถึง 1,690% ในส่วนของ Wall Street Journal ที่รายงานเรื่องนี้ มันชี้แจงถึงความสำคัญของฟุตบอล และการสนับสนุนของนักเตะชื่อดัง ต่อการขยายธุรกิจ และความนิยมของลีกฟุตบอลในสหรัฐ นี่คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับการจัดการกับธุรกิจกีฬา และวิธีที่นักกีฬาชื่อดัง สามารถส่งผลกระทบต่อธุรกิจเป็นที่แน่ชัด